สวัสดีครับ เอ่อ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็ถึงวันที่รอคอยเจ้า ชื่ออะไรนะ ไม่มีชื่อเนาะ เจ้าแม่พันธุ์บัวขาว โอ้ ได้ ให้กำเนิด ลูกสาวเนาะ เพศเมีย โอ้ เข้าใกล้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันควิด เอ่อ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ บราหมันนะของ เอ่อ ลุงต้นบ้านโคก ลำดวนเนาะ เออ ตอนนี้ก็ได้ให้กำเนิดเพศเมีย ก็เพิ่งจะคลอดได้เมื่อคืน ในช่วงที่ฝนตก
มันขึ้นน้ำตาล
เนี่ยโอ้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย สีสวยออกจากสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แม่ตัวขาว พ่อพันธุ์ตัวสีแดงนะ ลูกเลยออกมาแบบขาวแดงขาวแดง แต่ก็โทนแดงจะเยอะนะ
ที่ข้าวแดง
โอ้ต้องใส่แว่นตัวนี้ <laughs> ต้องขาวแดง โอ้ ก็ร่วมความแสดงยินดีด้วย ดีใจกับเจ้าของวัวเนาะ โอ้ ได้ลูก เพิ่งคลอดได้เมื่อคืนนะ
พอตอนตีสาม
อ่า ประมาณสักตีสาม
ที่หกที่เจ็ดวันนั้นที่เจ็ดแล้ว ออกมาได้สิบเอ็ดเดือนเนาะรอดเนาะ
อืม อุ้มท้องมาตั้งสิบเอ็ดเดือนนะ กว่าจะคลอด
เฮ้ย
ฮะ
เก้า
อ๋อ เก้าเดือน
อาตอนโยโมเนาะ เกิดบัตรเจ็ดเกิดบัตรคู่
อ๋อ อันนี้เราเอา เอาแม่พันธุ์มาได้ประมาณสักสิบเอ็ดเดือนเนาะ แล้วก็ทำการผสมพันธุ์ กับพ่อพันธุ์บราหมัน แล้วก็อุ้มท้องมาเก้าเดือน
ตอนที่พี่นิดมามันยืนร้องมันไม่กินหญ้า
เหรอ ตอนที่เมื่อวานมันก็ออกอาการ ไม่กินหญ้าไม่กินอะไรเลย สุดท้ายเมื่อคืนก็คลอดอย่างปลอดภัยเรียบร้อย ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของวัวด้วย เอ่อ ตอนนี้ก็มีจำนวนสมาชิก สามตัว เจ้าแดง ฮะ ใกล้ไม่ได้เลย เดี๋ยวมันขวิดมันกำลังห่วงลูก
จะท้าให้มันหรอ
หน้าตามันดีเด็เกลี้ยงเกลาเลย
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปดูน้องวัวครับช่วงนี้ก็ให้ แม่วัวกับลูกวัวได้กินหญ้า ลูกวัวกิน นม ไหนนมจ้ะ
มันกินแล้วมันกินนม
อ๋อกินแล้วเนาะ ได้พักผ่อน
นึกว่าแต่ไม่ให้กินเนาะ ปัตตะตะ
ก็แม่เขาให้ลูกกินนมปกติ สุขภาพก็แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
เนี่ย
เขาได้แต่แค่ขมขม
นั่นลองสิ
อันนี้คือผลพลอยได้
ได้แม่งัว
จากแม่งัวเขาเรียกว่าอะไรรกวัวเนาะน้องวัวเนี่ย
น้องงัวจ้ะ
น้องวัวก็
จะลูกบัวนั่นแหละ
โลกมันนั่นแหละ
ทำเอาไปต้มไปลวกจิ้ม ไม่กิน
ลวกหน่อยเนี่ยเบี้ยลวกหน่อย
นั่นสิคลังนู้
ต้ม
อืม
นั่นติเครือเถื่อโพด
ต้มจนสุก
มือ ลวกอะไรยังเจีย
แต่มีฮาโลวีน
เอาไปต้มจนเปื่อยจนสุกแล้วก็
คมคมอะไรก็ลีนคลั่งบอก
ทำน้ำจิ้มรสเด็ด ง่ายง่ายจะน้ำป่ะอร่อย กี่ชียังไงจะน้ำป่ะ
น่ายิงยมที่บ่
มาเด้อเด้อ กินหลายเสียบหลาย
แต่อะ
โอ้
แต่กิมเจ็ด
ไหนลอง ชิมดูสักคำสิ
เนี่ยอะไร
นี่นะ
อร่อยน้ำนะ
แนะนำเลยเมนูนี้งานมิน
นะก็บ้านนี้มัดก็ดกอนุด่างนี่คือ
อันนี้ต้มแซ่บต้มเปื่อย
เดี๋ยวบะบนที่ใจได้ยังไง
มันอร่อยอยู่เผ็ดก็อร่อย
นะที่แข็ง
อืม
ไม่น่าจะนุนู
มันเผ็ดโพดเว้ย
แต่ตีเจอนู
กินไปสอง
ตีเจอนู
มันที่ลังขับเราเชื่อ
ตอนนี้เรื่องด่านตี
เดี๋ยวปวดท้องอะไรเนี่ยเลย
พี่จอย
ถ้าตานิดเลีย
จำเลยตูดมันนิดนึง
พริกป่นข้าวเผ็ดไง
อืม
โอ้
อร่อยมากเลย
เอาส้มเลย
นี่เราสมัยไหน
ใส่ช้อนหนึ่งอ่ะ
นี่เราสมัยไหนนี่จุ่มโอม
นี่
วางก็ลองจน
มาจอดได้มั้ยอ่ะพอนะ
จุบน้องงัวเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
แสบๆมากกินบาวเถาเด้อ
ถ้ายาก
โจอเดียนี้โน
บ่าวเฒ่าต้องยอมเรียก
โจได้ถ่ายเนาะ
ดีที่จุ
มาเปลแบบกรบกรบกรบ
โอ้แซ่บ
ลองดูคำสิ
แซ่บขนาดพี่น้องโอ้
บาดพุงกินกับ
มาเด้อมาเด้อ
พุงกินกับหลายๆได้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
มันก็แซ่บคือกันเลยเนาะ ต้องหากินอย่าง สี่หาปีพุ่นได้จังได้กินเท่านึงตัว
ไปหาโจกเอาแน่ด่างง่วงวะ
มากินได้กี่แล้ว
มาเด้อพี่น้องโอ้แซ่บขนาด
โอ้ยแซ่บโอ้ยแซ่บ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 
โอ้แซ่บติดคอเด้อ
แซ่บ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 
ฮะ
เออรวดรวดหมกปู
ยกตูดเลย
อันบ่ขาด
ปูดก็ดังตูดเลย
เนี่ย ก็เลือดลมสมบูรณ์ดีนะ
แต่น้ำไม่คนตัวเล็กๆตูดดังมากเลย
ของมันน้อย
ลูกงัวข้าวเบคอนนี่แหละตัวน้อย
ของมันน้อย
โดนนี่ได้เหรอ
ของน้อยอร่อยนาน